ตายซะมึง
อยากจะกินอีกแล้วไง
เลขแปดหกเลขแปดหก
ลุงสวัสดีครับ
เอาเงินให้เจ็ดเลยครับ
เอาแล้วครับเอาให้ครับลุง
ลุงเลขอะไรครับ
แปดหกแปดแม่มึงเอาไปเลยมึงไว้ไปจ่ายค่าหนี้มึงอะอ่าเอากล่องจูนอะ
พี่ชายสวัสดีพี่
ครับ แล้วข้อความมาใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามกัน มีกล่องมาแล้วใช่ปะไอ้ไร
ให้ให้ลุงไปแล้วครับพี่
อ๋อ เออแม่งวุ่นวายอยู่ เป็นไงบ้างเนี่ยแล้วทำอะไรอยู่
ก็เนี่ยพี่
ไอ้ยี่นี่ใครอ่ะไอ้หวังเหรอ
อืม
ไอ้ยี่อะไร
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
น้องผมมันจะมาจุดรถพี่
อ๋อเหรอ โอเคสูตรไหนเนี่ยเอ้ย จี ที โอ เอ้ยลองเปล่าเนี่ยมึงลองสูตรกูนี่มึงลองสูตรกูนี่อ่ะมึงลองสูตรกูก่อนไอ้กว่า
ใช่สูตรลุง พี่ติ
กว่าไปเบิก จี ที โอ มาดิกว่า ไม่ไหนวะ
พุ่งปี๊ดดีว่ะ เลี้ยวอย่างดี พุ่งปี๊ดดิ เลี้ยวก็ดี คมๆเลย โคตรพุ่งอ่ะเนาะแป๊บเดียวสองร้อยแล้วดูดิ เกียร์พังเลยสัตว์ ผมมี จี ที โอ อ่ะเดี๋ยวผมจูน สามร้อยยี่ แต่แป๊บสองร้อยดูเดี๋ยวดูกระโดดเด็ก ดูแม่งกระโดดเด็ก เชี่ยโคตรแรง เชี่ยแรงจัดไอสัตว์ ส่งงานลูกค้าก่อน ปัดนิดนึงครับแต่ถ้าคุมอยู่ก็โหด แรงกว่าห้าสิบอีกอะลงเนินอะดูแม่งเหยียบเลยฟุบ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 เลยอะ
เหี้ยอะไรมึงด่องเหี้ยอะไรมึงด่องเหี้ยอะไร
โอ้ไอยูมึง
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
อืม
เหี้ยนี่
กูลงอะไรให้ ส่งงานเขาเดี๋ยวเวลาจูทุกครั้งก็ส่งงานแบบนี้ดีกว่า
สวัสดีครับ ผมกัปตันวลิศลา ขณะนี้ท่านกำลังเดินทางไปกับรถไฟสายวัชราวลี มาใหม่อีกครั้งนะครับ เขาใช้เวลาอีกไม่นานไม่เกิน สิบห้า นาทีจะล่อนจอดบนดวงจันทร์ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความสบายใจมั่นรถไฟพิเศษขบวนนี้มีวัชราวลี
แล้วรูปมันอยู่ไหนอะ แค่คิดที่ต้องทำดีแต่เราได้เย็นห่างๆแต่กำได้ใจจะไปทางไหน ก่อนจริงแว่ เท่าไหร่เนี่ย สามร้อยกว่า ปากเอาไอสัตว์เขียนผิด ปากรูป ที่ได้พบเจอเดิมไม่ได้ก็ใกล้ได้ที่เธอ
หมดมึงต้องนึกนึกนึกไว้เว้ยเวลาบัตรหมดอะลำบากกู
โอเคครับพี่
ผมก็หายไปใบหนึ่งนะวันเนี้ย
อ่ะ
มึงอย่าไปหลุดโง่แบบวันเนี้ยมึงเห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไงพวก
เรียบร้อย
ผม
เดียวรถก็ไม่ได้ดีปืนก็ไม่ได้มี
ดูรูปเลยดูรูป ดูรูปดูรูป
ดู
ครับพวกไอ้พวกทำตัวแนงแนงแนงอ่ะ
โอ้ย เวอร์จัดสามร้อยเลยเหรอลูก
ได้
สามร้อยเท่าไหร่อะมองไม่เห็นว่ะไม่มีโทรศัพท์เหี้ย
สามสามสี่
สามสามสี่
โคตรแรงอะโคตรแรงอะแต่ไม่
โอ้ ขอบคุณมากครับคุณลุง
ครับผม
แต่ไม่แต่ไม่มีเบรกนะ
ไปไอไลท์เจอกัน
ลงลงครับ
แต่เหมือนไม่มีเบรก
มี
พี่ขอบคุณมากครับพี่เจ๊ขอบคุณมากครับพี่ไทย
เหี้ย
ครับ
เออ
แรงว่ะ
ลงลงเลขอะไรครับผมผมมันเงินมันในนี่เกินครับ
เจอกัน ครับ ไปลองเทส
ไม่เอาไปเลย
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับโอเค
ไอเจ๊หักหัวคิว
ไอ้หนุ่มหนุ่มหนุ่ม พี่ขอของขวัญเป็นโทรศัพท์เครื่องนึง สองศูนย์แปดแรงก็ไปหาซื้อใหม่
ได้ครับ
เอ้ยลุงรถคันนี้กี่พอยต์พูดได้ปะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้จูนไม่ได้ดูอะไร
ใช่เหรอ
เออแต่มันดีมากเลยอ่ะค่ามันโกงอ่ะ
รถคันนี้เพิ่งได้มาป่ะหนุ่ม
แป๊บเดียวแม่งเหยียบสองร้อยอ่ะ
ผมได้มาตั้งนานแล้วครับ
แป๊บเดียวแม่งขึ้นสองร้อยแล้วแม่งพุ่งพุ่งจี๊ดอ่ะ
ขอขอขอดู point หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มีแค่พกติดรถ เป้ ใครโดนอะไร กด cancel กดเล่นเพื่อ
อืมแต่ง จี ที โอ ดีกว่าวะถ้าอย่างนั้นอะ ว่างอยู่พอดีเลย น่าจะรถไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะดูทรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปแต่งก่อน นี่ล้อเดิมมันด้วยนะเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
คุ้มจัดและ จี ที โอ หายากด้วยผมบอกเลยหาโคตรยาก ราคาขึ้นแล้ว จี ที โอ ผมว่ามันเป็นรถที่แม่งโคตรแรงอ่ะ เดิมสนิทสิทธิ์สายหน้าแน่นอนคันนี้ อ้าวไอ้เหี้ยมันใส่เกาะสองเหรอ เนี่ยกูว่าละ อะไรเนี่ย คืออะไรวะคาร์บอน อะไรวะเนี่ย อ๋อเครื่องเหรอ โอ้ยเฮียเบาะเปลี่ยนได้ด้วย สีแดงแล้วกัน เบิร์ดขอตังค์สองแสนด้วยดิเลขแปดหก
ว่าไง แปดหกใช่ไหมไอตีมีเรื่องอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ใช่แปดหก กับใครวะ
คนชื่อแจ็คน่าจะโจทย์เดิม
แจ็คไหนวะ แจ็คดิริปเปอร์เหรอ เออมีเสื้อไอแฮปมาแม่งสวยดีนะ มันทำให้ดูไม่ไม่ไม่โล่งอ่ะ สวยนะผมว่าสวยดูไม่โล่งอ่ะ ดูสวยดิ ตั้งค่าอ๋อจำไม่ได้อะสิ สวย โหเหี้ยแสบตาจัด ดูหรูเนาะดูหรูอะ จูนยังยังไม่ได้จูนเลยเนี่ยไปจูนเนี่ย โอ้ไม่ได้จูนนะเนี่ย โอ้ยเชียบดอกเดียวไอสัตว์ ไปหวัน เธอคือหวานเย็น ทำไมไฟสีแดงวะอ๋อ โอ้แม่งจอดแล้วดูสวยจัดเชี่ย กล่องซ่อมกูเริ่มหมดแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยกล่องหาย
เพื่อนไปไหนอะโมโห
เนิร์ฟจะบอกนะว่า
เพื่อนไปไหนหมดอะ
เพื่อนเราเหรอครับ น่าจะตมนะครับลุง
อยู่ไหนอะ
ลุงอยู่บ้านชั้นสอง
อ๋อ
ถ้าในสายตาผม
เห็นปะ แต่พออยู่กับเราเอาเขาก็หายเห็นปะล่ะเขาก็มีเวลานู่นนี่นั่นเขาก็ทุกครั้งอะ ไม่ว่าจะกับแก๊งไหนเขาจะมีเหตุผลของเขามาอยู่แล้ว กูก็เลยจะถามว่าทำไมเราต้องแบบว่าไปไปไปยอมเขาทุกครั้งวะ มันเราเราเราแข่งบ้างไม่ได้เหรอ นานๆทีเราแข่งสักทีนึงอะไรเงี้ย
มองในมุมมองว่าว่า ว่ามันไม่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 ได้หมายถึงการยอมว่าไอ้แค่ถามเฉยๆว่าอ่ามันมีเหตุผลอะไรที่แบบมา support
ไม่ไม่ไม่ไอคำพูดที่กูหมายถึงคือไม่ได้ยอมก็คือ หมายถึงว่าเราแข่งบ้าง
นี่นี่แป๊บนึง นะขอเสริมแป๊บนึงเอาแค่จากคือวันเนี้ยบางชิมเล่าให้ฟังว่ามันอ่ะพร้อมว่าจะเล่นกันจะเซตกันแล้วตอนหกโมงเย็นแล้วทีเนี้ยพอมาเสร็จปุ๊บเขาดิสออกหมดเลย
เอาว่า
เขาเล่าให้นะมันเล่าให้นาฟังอย่างนี้ แล้วพอน้าได้ยินก็เลยบอกว่าเออถ้าเขาทำแบบนั้นน่ะภาคบ่ายก็ไม่ต้องมาแล้วนี่มันเลยเป็นเหตุการณ์นี้ที่อาจจะไม่เคลียร์ขยายความให้ เนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันหมดไง
มันก็อยู่ด้วยกันหมดไง
ก็ถามพวกนั้นเนี่ย
หน้าบ้านเลยอะ
บึ้มเลยบึ้มเลย
บึ้มแบบ
ขอหารหน่อยดิ
มาพร้อมกันอะ
เลขแปดหก
แปดหกครับ โอเค
นั่นแหละ
โอเค
คือกูโอเคทุกอย่างแต่ว่าวันนี้มัน กูเฟลอะพูดตรงๆกู กูกูกูเล่นน่ะ กูไม่บัฟเลยนะเว้ยแต่กับแก๊งนี้กูให้เลยกูแบบโอเคกูมากูบัฟกูสั่งกูเต็มที่เลยแล้วมึงดูเขาเล่นดิ
เราเตรียมของกันขนาดเนี้ยคิดว่าสุดๆเนาะ
คือเขา คือเขาเล่นแบบเขาเล่นแบบ เขาเล่นแบบดองดองดองอ่ะพี่อารมณ์แบบดองดองดองอ่ะผม
ใช่
มึงเคย
เจอเนี่ย
ดอง
มึงเคยมึงมึงเคยเห็นเราแบบกูต้องแบบเอาบัตรประกันห้าสิบใบหรือแบบเอาเหล็กมาต่อแถวเอาเงินแดง
ใช่ใช่ ไม่มี
ใช่
เตรียมตัวอย่างงี้ไหมล่ะ
เราก็เต็มที่อ่ะเราเตรียมตัวแบบเราเตรียมตัวเกินอันนี้
นะเขาก็เลยโดดดีดงอ่ะนะก็เลยโดดดีดงเลยอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่สำหรับสำหรับกูกูก็ยังเชื่อนะว่าเขาจะกลับมาแต่แค่วันนี้เขาเดินทางผิดไปนิดนึงแต่กูเชื่อ
เออ
ครับเพื่อน
นะยัง respect เขาอยู่นะว่าเขาต้องมาแน่นอนแต่แค่วัน
ครับเพื่อน
ใช่
นี้เขาเขาเหมือนเมาหมัดอ่ะ เขาก็เลยเล่น
เขาเมาตั้งแต่เมื่อวานไง
เขาโดน
แบบนี้
วันนี้เขาโดนผมกอดคอตีเข่าไง
ไอ้อะ อันนี้ในมุมมึงแต่สำหรับกูนะเซิร์ฟกูกูมองว่าเขาอะวันเนี้ยเขาเขาอุ้มเราเออไปสามสี่เคสใช่ปะแล้วเราอะยังไม่ได้เขาคืน เขาเลยเลือกที่จะเล่น safe ที่สุด
อืมเพราะเขาก็ได้ทอนแล้วอารมณ์นั้น
เพื่อเพื่อ เพื่อไม่ให้เราเพื่อไม่ให้เสียเราเพิ่มนึกภาพออกไหม อ่ะจนสุดท้ายสุดท้ายเราไปตีเขาเราได้อ่ะลองคิดกับการถ้าเราเสียล่ะ ถูกปะ มันก็เป็นวิธีการเล่นของเขาแต่ในความหมายที่เราคุยกันตอนแรกคือคำว่าสุดอะเราก็รู้รู้กันอยู่แล้วว่าสุดคืออะไรอะ
ไม่ที่ผมว่ากลับผมคิดว่าเขากลับมาที่คิดว่าเขากลับมาแน่เพราะว่าไอ้ทวิตวันนี้ไงที่ใครโพสต์
แรกเลยแรกหนอง
<laughs> ชื่อมี
เออ ไม่เขาเขาเขามาอยู่แล้วเออกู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 ก็เมื่อมั่นใจอ่ะกูพูดตรงเลยกูมั่นกู
ว่าเออช่องแชทไม่ถูกใจอ่ะ
respect พี่พันธุ์อยู่แล้วเว้ยกูมั่นใจ
ไม่แล้วแล้วคือผมอยากรู้ว่ามัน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 โพสต์ทวิตแบบนั้นกันได้ด้วยเหรอผมผม
กูไม่รู้ใครโพสต์อ่ะผมไม่รู้
ใครปั่นเขาอ่ะ
กูกู respect พี่พันธุ์อยู่แล้วแต่แต่แต่คือแค่วันนี้กูกูยอมรับกับกูกูเวลากูรู้สึกอะไรกูพูดไงกูยอมรับว่าวันนี้กูกู
ที่บอกว่า ช่องแชทไม่ถูกใจ
fail มากกู
อืม
fail เลย
Yeah yeah let's respect bro yeah yeah man
กูกูนั่งรอหนึ่งชั่วโมงอ่ะนั่งรอจนแบบหัวตัวร้อนอ่ะแบบปวดหัวเลยแบบ
แต่ข่าวว่าผมผมเข้าติดติดตู้ไปแล้วอ่ะออกผมออกตู้ยังไม่ได้ไปไหนกันเลยอยู่หลังเลเบลไอจีบอก
ใช่
คือผมหลับไปแล้วผมไปเจอคอนทูสองชั่วโมงอ่ะเขายังไม่มาเลยอ่ะวันเนี้ยจริง ผมเจอมาร์คสเปกเตอร์ด้วยวันเนี้ย
ตามนั้น
อืมก็จริงๆกูอาจจะกูอาจจะพูดไปแต่ถึงเวลาจริงเด็กมันอาจจะมาก็ได้ แต่กูว่าย้ำเตือนแล้วว่าไอ้เหี้ยของเราก็ไม่ได้มีเยอะ ตอนนี้มึงก็รู้อยู่ว่าเราแบบแห้งอ่ะ วันอ่ะวันแรกมึงก็บ่นกันแล้วอ่ะโอ้โหเหี้ยวันเดียวเกาะสามสิบถูกปะมึงก็พูดกันแล้วอ่ะวันแรกมึงยังบ่นเลย ถ้าฉะนั้นอะไร save ได้ก็ save ไป
ไม่ที่มันหมดอ่ะมึงต้องเข้าใจ mindset ตรงนี้ก่อนว่าเราเล่น airdrop ไอ้เหี้ย airdrop มันหมดอยู่แล้ว สองรอบก็ยี่สิบตัวแล้วยังต่ำอ่ะ
ครับเพื่อน ถูกครับเพื่อนไม่กูกูเสียที่ชุบเยอะกว่านะอันนั้นอะ
มึงจะมึงจะมามึงจะมาแบบว่ามึงก็งั้นมึงก็ขอลุงไม่เล่น airdrop จบไอ้สัตว์
ไม่ถ้าเราเล่นเล่นถ้าเราเล่นเอาเล่นเอาเอาชนะจริงเราไม่ไปเล่น
ถ้ามึงจะมาบ่นก่อ
airdrop หรอกเอาตรงๆนะ
จริงครับพี่จริงครับพี่โอ้โคตรแรงอ่ะเนี้ยพูดแรงเกินพี่
เรื่องก่อไม่ต้องบ่นเลยหมดอะหมด airdrop ล้วนไอ้สัตว
ใช่
อ่ะกูถามอ่ะทุกคนอ่ะที่ตีกับเอแซเพราะอะไรมึงอยากมันใช่ปะล่ะ
์จะบ่นทำไม
ใช่
แค่นั้นเลย
คือเราก็เบื่อจากทางนู้นมาแล้วอ่ะ
อยากมันอยากสุด เฮ้ยแล้ววันนี้มึงมันปะล่ะกูถามแค่หนึ่งช่วงช่วงนั้นอ่ะช่วงที่เรารอเป็นชั่วโมงอ่ะ
ผมพูดตรงนะ อืม
ใช่ครับผมมันเลยวันเนี้ยผมรอเขาจนตัวมันเลยอะอยากอาบน้ำอีกรอบเลยวันเนี้ย
เฮียแอร์ไม่เปิดเหรอ
รอจนตัวมันแล้วเหงื่อออกเลยอะวันเนี้ย
แอร์ไม่เปิดเหรอ
รออะไรเพื่อน ตัวผมมันแทบเลยอะ
เนี่ยมันก็มันมันเอาง่ายๆมันก็แค่ความรู้สึกกูวันเนี้ย ส่วนพรุ่งนี้กูก็อาจจะเขาอาจจะเปลี่ยนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่กูอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่วันนี้กูก็
อ่ะ อาจจะเป็นไปได้นะ
เวลากูมีอะไรกูพูดตรงๆอยู่แล้วกูไม่เคยเก็บ ไม่ใช่พวกเก็บไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
เอาแต่ว่าคือนะแบบไม่เลสเปกอ่ะการเล่นแบบโดดีดงอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ เขาเล่นแบบไม่ดองดองดองอ่ะ
ไม่ชอบ
เหี้ยจุก
ว่าพี่ควร รักกันมาตั้งนานแต่ไม่หวังที่พี่ควร
พี่
ได้อะไร
ชอบไม่ชอบพี่
ได้อะไรอ่ะ
ความรักก็เหมือนมะละกอ
เอาแล้วเอาอีกแล้วเหรอโลกเจไดกำเริบอีกแล้วไอ้จุก
ปิ้งอะพี่ไปพี่
เขาอยู่กับเจไดแล้วเขาแรปเลยดิเขาโฟเลยอ่ะเดี๋ยวนี้
ไอ้เจไดกลับมาโลกกระตุกแล้วกระตุกแล้วกระตุกแล้วไอ้เหี้ยโครโมโซมกระตุกแล้วไอ้เหี้ยเจได
เขาโฟอ่ะเขาโฟอ่ะ
ไปพี่เต๋ความรักก็เหมือนเอซับ
ความรักก็เหมือนเอซอ่ะ
มาเต็ม
ที่มาส่งอ่ะที่บ้านอ่ะ
เอาละ
หาที่ลง
แกมึงคิดให้มันถูกมันครบก่อนสิ
หาที่ลงจัดอ่ะ
ลุงวันนี้ยังไงเนี่ยมีมีเกมอื่นไหมเนี่ย
เม
ทำอะไรอ่ะอ่ะไหนบอกวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ซ่อนหาป่ะ
ไปซ่อนหา
ไปครับ
อ่ะถึงเกมเมื่อวาน
มันต้องมีบทลงโทษดิลุงมันต้องมีบทลงโทษถึงจะสนุก
ใช่หน้าขาวหน้าขาวหน้าขาว
ที่โหลอะไรเงี้ย
อ่ะเหี้ยดิ
แรงอยู่
ไอ้เหี้ยดิเออว่ะมันมีแรงอยู่ตอนจบ
เออไม่งั้นมันเล่นแบบเล่นไปเรื่อยไม่หนุกอะดิ
อะไรจุกเสียโอ้ยอย่างงี้อย่างงี้ stream snipe ลืมเลยดิเซิร์ฟพอมีอย่างเงี้ย
มาแล้วดิแล้วมาดิตามไป
ไอ้เนี่ยไอ้โมโหมาหมดเลย
ผมยังไม่เล่นเลยยังไม่มีเกมเลยพี่ขอร้อง
มันแอบไปโง่มันเกมฟรี
หาไม่เจอหาไม่เจอเลย
มันเน้นเลยอ่ะทีเนี้ยมันเน้นเลยอ่ะ
ผมจะเน้น
เออย่าตาเลยอ่ะตาแดงเลย
มีอยู่มีอยู่คนตาไฟที่ไม่ยอมนี่นี่มีอยู่เนี่ยนะนี่อันนี้มีอยู่มีอยู่ไม่ได้ชี้แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เคยตาไฟใส่ปัญญาอ่อน
มีอยู่มีอยู่
หน้าข่าวไหมพี่หน้าข่าวไหมล่ะพี่เบิร์ด
ไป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 ซิกดีกว่า
เกมเดิมเหรอเกมเมื่อวานเหรอ
ใช่
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่
ใช่
เออเจอกัน
อันนี้ครับนี่ครับ
ไปดิ
น้ำยังไม่หมดแก้วเลยเบียร์เนี่ย
เติมโซดาเขาหน่อยดิ
ชิวจัดชิวจัดไอ้จุกดูวันเขาชิวจัด
เขาจิบอ่ะเขาจิบอ่ะเขาจิบชิมรสชาติอ่ะ
ไปเลยไปเลยได้ดอดีกว่าอยากเล่นดออ่ะ
ได้หมดได้หมดแล้วแต่
ดอดีกว่าดอดีกว่าเล่นดอดีกว่า ตีดอเปล่า
พาเขาเล่นเลย
ตีไม่อยากเล่นหรอ
ไม่มันก็ต้องครบไปแปดคนดิพี่ตี
ตีไม่อยากเล่นหรอไอ้เบิร์ดอยากเล่นอะไรเอาเบิร์ดดีกว่าเบิร์ดดีกว่าเบิร์ดดีกว่าเบิร์ดอยากเล่นอะไรเพื่อน
โหเอาส่วนตัวเลยอยากเอาส่วนตัวเลยอยากเล่นวาโล
ไปดิเอาสองเกมดิสองเกมดิ
มีอะไรมีอะไรนะ
ดอกับซ่อนหา
ดอกับซ่อนหาไอ้เหี้ยซ่อนหาเจ็บคอว่ะแป๊บนึงนะมันสนุกทั้งคู่อ่ะเซิร์ฟก็ยกมืออะไร
ไม่ไม่ไม่ยกกดผิดอะไรนะ
อ่ะมึงอยากกูอยากรู้ความคิดมึงอะ
ได้หมดเลยสองอย่าง
กูอยากรู้ความคิดมึงมึงอย่าอย่ามาได้หมดอย่ามาได้หมดกูถามมึงต้องเลือกหนึ่งอย่าง
คือคือดอก็ได้แต่ก็สงสารพี่ตีพี่ตีเขากากไงแล้วเขาก็อ้างว่าเขาเอียน
โอ้โหไอ้ตีมาได้ยังวะ
แล้วก็
เกิดการนี้กันเกิดขึ้น
แต่ตอนหาก็สนุกดี
ไอ้เด็กเหี้ย
เออแต่ช่วงนี้มันกากจริงนะ
ดอนะ
เออ
กูว่ากากนะดอจริงกูว่ากากนะ
ไม่
ได้เล่นนาน
มึงรู้ไหมกูที่หนึ่งสองตาติดอ่ะตอนมึงไม่อยู่อ่ะ
อ่าฮะไอตีตีกากเลยเหรอ
เออกูตบแบบตบห่างอ่ะเจ็ดสิบอ่ะ
ไอไอจุกชนะตีได้หรือเปล่า
ก็ประมาณผม top top สามอ่ะ
ใช่ไอไอไม่ไอจุก top สองสองรอบ
มันบัฟ
ไม่ตั้งใจเล่นไม่ตั้งใจเล่นเท่านั้น
แต่วันนี้ผมไม่ผมไม่มีเพื่อนแจ็ค
ไม่เดิมพันปะล่ะเอาป้าเดิมพันปะ
ไม่ได้เลย
เอาไหมเดิมพันเลยป้าตัวบิ๊กใหญ่ๆเนี่ยเดิมพันเลยป้าตาละพันเอาป้า
แต่ถ้าดอคนมันไม่ครบอะดิ
ครบ
เพื่อนแจ็คผมไม่อยู่แล้วผมไม่มีกำลังใจเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลย
ซ่อนหาก็ได้ป่ะนี่ซ่อนหาก็ได้
ซ่อนหาซ่อนหาเนี่ยไอ้เฮียสุดท้ายก็ซ่อนหามึงก็พูดสิเออ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน